สวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นเกม FRIV อีกแล้ว ครั้งที่แล้วที่เราเล่นเกมเฮลิคอปเตอร์นะครับ ช่วยคนไปโอเควันนี้เรามาเล่นเกม เอ่อโอ้ยมีรถไต่ถังว่ะ ไม่ใช่รถไต่ถัง วิบากนะครับ รถวิบาก โอเคแล้ววันนี้เรามาเล่นเกม Boat Boat Rush กันนะครับ โอเค เชื่อฉัน เอ่อ เพื่อนเหรอ ลูก เอ่อ อะไร ยังหนุ่ม เอ่อ อะไร <laughs> กดเข้าไปเลยนะครับ โอเค tap to pay shop โอ้ มีให้ซื้อเรือด้วย ไม่น่าเชื่อ โอเค ซ้ายขวา ซ้าย อ๋อ กด space bar คือยิงนะครับ หลบสิ่งยิงขวาอ๋อ มัน เอ้า มันยิงทะลุไอ้อันนั้นไม่ได้ เอ้ย กระสุนหมดแล้ว อ่ะ ผมไม่เก็บด้วย ผมนักเลงพอ ผ่านช่องกลาง หลบซ้าย ซ้ายขวา มา โดด โอ้โห อือหือ ใครจะไปผ่านได้วะนะ โอเค กด มา มาอีกสักตาหนึ่งขอแก้มือ เออ เหมือนด่านจะเป็นด่านแบบเดิมนะครับ เออ เหมือนด่านเป็นด่านแบบเดิมเลย โอเค อ๋อ มันจะยิงได้ประมาณสอง สองนัด โอเค เก็บ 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 เหรียญให้หมด ปั๊บ โอเค โอ้โห ที่เดิมเลย อุ้ย เอาผ่านเฉย อุ้ย ทำไมมี กดยิงช้าไปนะครับเมื่อกี้ เขี่ยมา จังหวะเพลงโคตรมัน แต่รู้สึกว่ามันโคตรช้าอะ ยิงผ่านนี้ไม่ได้จริงด้วย เลเซอร์ โอเค ที่เดิม ที่เดิม ที่มันตรงนั้นผมโคตรยากเลย แล้วผมชอบ ผม ผมชอบกดยิงด้วยนะครับ โอเค มันเป็นด่านแบบเดิมเลยนะครับ ถ้าใครอยากเล่นก็มาเล่นได้นะครับ เกมโบส โบสไม่มี H you know นั่น โอเค พอแล้วนะครับ มาเล่นกันได้นะครับ เกม Boat Rush กันนะครับ ฮะ ได้อยู่ใน FRIV อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย